ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงนะครับผมเสื้อผ้าชุดนี้อาจจะไม่เหมาะกับเพลงนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องออกแนวอินเตอร์แล้วผมขอ นี่บอกเลยนะฮะนี่หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นมินิคอนเสิร์ต มันไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับผมเพราะผมต้องมีการเปลี่ยนโหพี่ผมง้างซะอินเตอร์เลยดูสิ ได้ ผมคุมทับไม่ได้เหรอครับ ต้องถอดนะ กินข้าวเที่ยงกันยังครับ ผมกลัวท่านอ้วกนะฮะ อย่าได้ถอดกันเลย แม่พูดไม่ค่อยเป็นเนี่ยอย่าให้ผมถอดเลยครับได้โปรดละผมกลัวคุณแม่ด้านหลังจะอาเจียนออกมาด้วย นี่ แหมคุณพี่ก็ยุถอดอย่างเดียวเลยข้างหน้า นะ อ่ะฮะเพลงนี้นะ บอกเลยนะไม่เคยแต่งตัวแบบนี้ร้องเพลงที่ไหนมาก่อน บอกเลยว่าที่ร้านยงสงวนเป็นที่แรกนะฮะ พิเศษมากจริงๆเพลงต่อไปนี้นะฮะเหมาะกับ คนส่วนใหญ่ที่นี่นะฮะบอกเลยว่าคนเรานั้นจะสวยหรือว่าไม่อยากให้ตัวเองแก่ลงนั้นเราต้องรู้จักดูแลสุขภาพร่างกายนะฮะเส้นผมก็เช่นกันนะครับผม แชมพูสระผมนะอย่าลืมนะครับผม อะไรขำอะไรนี่ยังไม่ได้พูดตลกมีคนขำครับคุณผู้ชม ขำใหญ่มากบอกว่าจริงๆแล้วความสวยเราต้องดูแลในที่นี้มีใครอายุมากกว่า30ไหมฮะ มากกว่า30ใช่ไหมครับคุณพี่เป็นคนเดียวที่กล้ายอมรับครับผมตอนนี้ ด้านหลังไม่มีใครยกมือเลยครับผมแต่ผมเชื่อว่าถ้าเพลงนี้ขึ้นมานะ ผมเชื่อว่าเขาจะยอมรับโดยอัตโนมัติไปเลยฮะ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปลิบๆน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังกันน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังแม่อามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว ปะโถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ เจ้าเสียจนนาจี โอ้แม่มาพรางเมื่อตันละน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอน30โทแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิเลยยังสวยเฮ้อ ปะโถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเรืออายุมากแล้วเท่าไรครับคุณแม่30อย่างแจ๋วแม่แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมาบันเอาเมื่อตอน30โทแม่แก้มทองหยิบ30ดูสิยังสวย